รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอสในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ 999,000 บาทเท่านั้น ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ ภูมิพฤกษา อยากเห็นคนไทยสุขภาพดีมีความสุข
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกอาทิตย์บ่ายสบายๆครับ ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาทำรายการที่นี่ครับผมอยู่เขาใหญ่ครับอยู่ในโรงแรม The Shiva Country นะครับ Country Club Country Boutique นะครับ ที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นหนึ่งในระบบนิเวศของชีวาครับที่มี 8 ระบบซ้อนกันนะครับเรามีคอนโดมิเนียมนะฮะทั้งขายขาดและการลงทุนนะครับ คอนโดมิเนียมมีทั้งที่ชีวา Sanctuary และที่ชีวา Castle ครับ เรามีบ้านชาเล่นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะพาแฟนๆไปชมบรรยากาศของการตอกเสาเข็ม บ้านชาเล่เป็นคุณหมอท่านมาจากอเมริกาครับ ท่านช่วยชีวิตอเมริกามา 40 กว่าปีครับจบแพทย์ที่นู่นนะครับแล้วก็ ชื่อคุณหมอเบนนะครับท่านก็จะมาอยู่ที่นี่ครับมาอาศัยที่นี่แล้วก็จะมาช่วยในศูนย์แพทย์เราที่นี่ด้วยนะครับ ที่นี่เรามีโรงแรมที่นี่ครับชีวาคันทรีบูติกโรงแรมน่ารักๆนะครับ การตกแต่งภายในแบบงามง่ายพอเพียงนะครับพอดีที่ดีพอแบบ bric-a-brac ครับมีห้องที่หลากหลายครับทั้งห้อง เดียวห้องสวีทนะฮะห้องเตียงคู่นะครับก็ หลายคนมักนี่ก็ชอบนะฮะอะไรเป็นอะไรที่ humble เล็กๆครับแล้วนี้ก็จะมีโรงแรม ของชีวากับ B2 นะครับ B2 เขาใหญ่นะครับซึ่งผมได้ เซ็น MOU กับคุณพิชัยจวาราแล้วนะครับอีกเดือนสองเดือนก็น่าจะเปิดให้บริการแล้วนะครับ เรามีดนตรีกวีศิลปะชีวาเลเจนด์นะครับมีห้องประชุมจุประมาณ 200-300 คนนะครับ มีคอนเสิร์ตมีลีลาศนะครับมีบรรยายนะครับมีการให้ความรู้เป็นห้อง multi-purpose ที่หลากหลายนะครับ ก็ชีวาเลเจนด์ก็เป็นอาคารขนาดใหญ่ครับ ประมาณ 8,000 กว่าตารางเมตรนะครับ แล้วมีชีวา เป็นสวนผักออร์แกนิกครับ เราปลูกทุกอย่างเราทานได้เราทานทุกอย่างเราปลูกได้ครับเราทำชีสเองเราทำโยเกิร์ตเองนะครับ เป็นอาหาร จากเชฟ master chef นะครับจาก Cordon Bleu นะครับ ก็ เชฟเราก็ถือว่าเป็นเชฟที่ทำอาหารอร่อยมากๆรวมถึงมีอาหารมังสวิรัติด้วยนะครับชีวามาเรียนะครับร้านมาเรียที่ เสิร์ฟอาหารมังสวิรัติแก่ผู้รักสุขภาพนะครับ เรามี ชีวเวชนะครับเป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยและชราวัยศูนย์แพทย์นะครับมีแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยเร็วๆนี้ เรากำลังจะฟอร์ม ทีมคุณหมอนะครับเป็นแพทย์ทางร่วมนะฮะทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์ฝังเข็มเนี่ย เป็นสถาบัน แพทย์ทางร่วมนะฮะรวมถึงควอนตัมด้วยนะครับ น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับผมได้คุยกับดร.มาเรีย เป็น ด็อกเตอร์จากที่มหาลัยมอสโกนะครับ โครงการที่เราร่วมทุนกับทาง พฤกษาครับ ชื่อว่าชีวาพฤกษาเรามี sport club นะครับ แล้วเราก็มีอีกส่วนนึงที่ผมชอบมากเลย ธรรมธารานะครับเมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีการคลาสปฏิบัติธรรม นี่คือระบบนิเวศของชีวาทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ได้ขยายไปที่เฟสที่ 2 คือที่ The Castle นะครับ วันนี้ผมเชิญพี่อนุชิตมานะครับ ผมพาพี่อนุชิตไปเยี่ยม Castle นะครับว่าการตกแต่งภายในเป็นยังไงทำไม ไอเดียนี้มาจากอะไรครับ Castle นี่เริ่มมาจากความทรงจำที่แสนสุขของผมเรียกว่า nostalgia นะครับนี่40 กว่าปีแล้ว ผมคุณแม่ผมนะฮะ แพทย์หญิงขวัญจิตนะครับท่านก็จบแพทย์ศิริราชนั้นคุณแม่จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญในการศึกษามากเลยครับ ก็ส่งผมอยู่อังกฤษนะผมก็ไปเรียนที่ King College ที่อเบอร์ดีนนะครับ ซึ่งที่อเบอร์ดีนเนี่ย King College ที่อเบอร์ดีนเนี่ยเป็นเมืองเก่าเป็นโอ อเบอร์ดีนเมืองเก่าสร้างตั้งแต่ปี 1495 ก็ประมาณ 500-600 ปีแล้วนะครับสมัยสุโขทัยครับยังอยู่ครับยังอยู่ครบนะครับ อาคารอยู่ครบเป็นหินเป็นปราสาทผมก็ประทับใจ น้องสาวผมก็ไป เรียนที่ออกซฟอร์ดนะครับ ที่ Radcliffe Green College ก็เป็นปราสาท ผมก็เลยคิดว่าผมจะทำ อะไรที่สไตล์ปราสาทอังกฤษเนี่ย ที่เขาใหญ่นะครับเรามีทอสคานาปราสาทสไตล์อิตาลีทอสคานาหรือทัสคานีเนี่ยแคว้นทัสคัน เรามีปราสาทฝรั่งเศสนะครับที่ไมโอโซน งั้น ที่เดอะชีวาแคสเซิลเป็นปราสาทสไตล์อังกฤษครับครับไปชมบรรยากาศผมพาพี่วิชิตนะครับ พี่ชายที่ผมนับถือมากๆเลยไปเยี่ยมชมภายในของการตกแต่งภายในปราสาทนะครับหลังจากนั้นผมจะพาพี่วิชิตไปเยี่ยมชมการตกแต่งภายใน ของ ชีวาแคสเซิล interior เขาทำยังไงนะครับ ก็ Seeing is believing ครับ ผมว่าท่านต้องชอบเพราะผมชอบมากๆเลยครับเชิญชมครับ พี่สวัสดีครับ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 โอ้ขอบคุณมากเลยที่
อาจารย์สวัสดีครับ วันนี้แอบมาไม่ได้เจออาจารย์ตั้งนานเลย
พี่ไม่ได้มาหลายปีแล้ว
ครับผมเดินมาดูว่าไปถึงไหนอะไรยังไง
หินเป็นไงฮะหินเยอะไหมที่นี่
สวยเมื่อกี้ผมเดินรอบหนึ่งแล้วนะอาจารย์สวยมากเลยแล้วมีข้างล่างอีกนะ
เนี่ยนี่มี สวนแบบอังกฤษดอกกุหลาบดิฮะ
อันนี้ตามสไตล์อาจารย์อยู่แล้วเนี่ยนะครับ
อังกฤษชอบกุหลาบ
อ่า
หัวสิง
ครับ
เป็นสวนสไตล์อังกฤษนะครับ
แล้วผมเห็นปราสาทเนี่ยปราสาททางเข้าปราสาทคาสเซิลเนี่ยนะ
ครับ
นะโอ้โหอาจารย์
เป็นภาษาสีฤดูครับ
สวยสวยอาจารย์สวยมากเลยค็รับ
ก เป็นความฝันที่เราพอเราได้ปิดโครงการที่เดอะชีวาแซงจูรี่แล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นน้องใหม่ที่นี่นะครับดูหินนี่
อืม
โอ้โหดู
เนี่ย
ธรรมชาติ
อาจารย์ได้หินพวกนี้มาจากไหนเนี่ยทางฮวงจุ้ยนี่ดีมากเลยนะอาจารย์
จากในถ้ำลึกเลยเป็นหินย้อยเนี่ยพี่ดูเนี่ย
อ๋อ ครับ
เขา sparkling นี่คือเพราะผมเนี่ยช่วงของชีวิตผมเนี่ยผมเป็นสถาปนิกนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นสถาปนิกที่ดูเรื่องฮวงจุ้ย ตอนนั้นก็ ร่ำรวยผิดปกติเหมือนกัน มีคนจ้างดูฮวงจุ้ยเยอะนะฮะเพราะว่าเขาเลือนว่าถ้าอาจารย์เชี่ยวดูฮวงจุ้ยเนี่ย
<laughs> เออ
มีแต่ ร่ำรวยร่ำรวย
อ่านั่นนะ มา
<laughs> ตอนนี้
มาเทมาเทมาเลยนะ
มาเยอะเลย
นะฮะ
ก็เคยบรรยายเรื่องฮวงจุ้ยบ้างนะครับกับ สินแสระดับประเทศนะฮะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรนี่ก็มีสิงห์นี้ก็มีความหมายว่า เป็นทวารบาล
อืมอืม
คือที่ทางเข้าใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้ความไม่ดีต่างๆเนี่ยก็จะถูกสิงห์เนี่ย
ครับ ครับจะถูกฝักสกัดไว้อืม
ครับ ถ้าผ่านสิงห์ใหญ่ได้ มีสิงห์เล็ก
ยังไม่
<laughs> มีสิงห์เล็กย่อย
<laughs> อีกชั้นหนึ่งเออ
แต่ว่าก่อนถึงสิงห์เล็กเนี่ย
นี่วางไว้หมดนะอาจารย์ ครับ
เจอหินก่อน
อ่า
ผ่านหินก่อนให้ได้ก่อนนะฮะ
ครับ
พอผ่านก่อนถึงสิงห์เล็กเนี่ยมี สิงห์อีกตัวหนึ่งตัวนี้
เออ
เห็นไหมฮะ
<laughs> เออ
ครับอันนี้เป็นศาสตร์พันปีนะ
ครับครับ
ฮวงจุ้ยฮวงคือลมจุ้ยคือน้ำพี่เห็นว่าลมพัดยอดเยี่ยมไหม
อ่า เยี่ยมดีเลยอากาศดีเลยอาจารย์
ตัวนี้เป็นอุโมงค์ลมฮะผมดีไซน์2อาคารนี้
อ๋อเป็นอุโมงค์ลมครับอืม
เจาะช่องตรงกลาง เดี๋ยวถ้าพี่ขึ้นข้างบนนะโอ้โหลมทั้งวันไม่อยากลง
ครับ ครับ วันนี้อาจารย์จะพาผมไปดูงานใหม่ของอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเราได้พัฒนา
ว่า
ระบบการก่อสร้างเนี่ยไปไกลมากแล้ว
ผมว่าช่วงก่อนนะผมว่ามันก็ดีแล้วนะเร็วนะอาจารย์บอก
ตอนพี่จำได้ไหมที่เราสร้างอาคาร4ชั้นเนี่ย
ใช่ใช่
2 วันเสร็จ
อ่า
ตอนนั้นพี่ชิก็เข้ามาดูใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนเราทำโครงสร้าง4ชั้น2 วันเสร็จ ผมก็ พัฒนาต่อจากนั้นนะฮะจนกระทั่งเราตกผลึกแล้วว่า เราสามารถทำคอนโดมิเนียมเนี่ย เสร็จภายใน 4-5 เดือน
ที่อาจารย์บอกต้องเอาชิ้นส่วนมาประกอบประกอบประกอบกันเลยนะทุกอย่างเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าเหตุผลคือ พอเราประกาศเลยว่าเราจากราคา 1,790,000 บาทเนี่ย ลดล้านหนึ่งเหลือ 790,000เนี่ย
อ่าอ่าฮะ
เราก็ต้องไปลดเรื่องความสูญเสียเวลาใช่ครับครับ
ต้อง ตรงนั้นให้ได้อ่าครับผม
นะด้วยกันน่ะ เราก็ไปละทิ้งองค์ประกอบของคอนโดมิเนียมนะฮะ
อืม
เรามีทั้งศูนย์แพทย์ก็มี ชั้น 5 ชั้น 6นี่โอ้โหเป็นสกายบาร์โอ้
ใช่วันนี้ผมจะต้องเสียโอกาสละอาจารย์
เป็นความมหัศจร รย์ของเขาใหญ่มากเลยนะครับข้างในนี่คือร้านอาหารและร้านกาแฟนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ชม
<laughs> ครับ อืมอ๋อครับ
บรรยากาศการตกแต่งแล้วกัน
เอาเลยอาจารย์
ชมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู การก่อสร้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาพี่ดูการตกแต่งภายในนะวันนี้
อ่า โอ้ โอ้
ให้ครบเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าพี่เห็นเราตั้งแต่ตึกแรกเลยนะ
ไหนไหนมาทั้งทีนะอาจารย์ ครับครับ
ของชีวาแซง
โอ้ยจำได้ตอนนั้นเลยเนี่ยนะ
เป็นไงครับตึกแรก
จากรีสอร์ทเก่านะ
ฮะ
<laughs> มีแต่ต้นหญ้านะแต่ดอกหญ้าสวย
จะต้นหญ้า ต้นหญ้าสวย
ดอกหญ้าสวยนะ
ฮะ
แล้วอาจารย์ขึ้นเราก็เอออาจารย์จะขึ้นไหวไหมนี่อะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นคนเขาก็คิดเยอะนะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดอ่ะมันทำได้จริงหรือเปล่า
ครับแต่ตอนนี้มันพิสูจน์โดยผลลัพธ์แล้ว
นะ โอ้โหเยี่ยมจริงๆนะผมพอเห็นแล้วจริงๆ
ครับเดี๋ยวชี้เชิญข้างในครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
Welcome สู่ชีวาแคสเซิลครับ
โอ้อาจารย์
นี่ตกแต่งสไตล์ปราสาทอังกฤษนะนี่ขนาด
อ่า
<laughs> เครื่องบดเม็ดกาแฟนี่ก็มาจากอังกฤษนะครับเนี่ย
<laughs> นี่จากอังกฤษเลยอาจารย์
จากอังกฤษฮะ
อืม
หลายชิ้นเนี่ยฮะ All our visitors come
ครับ
bring happiness คนที่มาเยี่ยมเราเนี่ย
อืม มีความสุขครับผมอืม
นำความสุขมาให้ Some by coming others by going
อ่า
ก็ไปไปมามา
<laughs> คือไม่จะมาแล้วมาหายไงเขาไปไปมามาไงอาจารย์
มาแล้วอย่าอยู่นาน
<laughs> เพราะว่านะ
สัก3 วัน 5 วันพอ
เพื่อเขาด้วย
คนอื่นได้ <laughs> คนอื่นก็มาได้
อาจารย์แล้วนกอะไรครับ
นี่เป็น grouse grouse นี่เป็นนก ในสกอตแลนด์นะครับถึงขนาดมีเหล้าชื่อ
อ่า
famous grouse
อ๋ออ๋อแล้ว
เห็นไหมฮะ
grout กับ glass นี่มัน
ก็ใกล้เคียงกันเลย
เขาเห็นบอกว่า grout ถ้า
เปิด grouse แล้วก็เติม glass เลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นงานตกแต่งเดี๋ยว
<laughs> เออ
จะพาพี่ขึ้นไปชมข้างบนนะครับ
ครับโอ้ยอาจารย์มีไอเวนโฮด้วยนะ
มี prop อะไรมากมาย มีอัศวินเลยอัศวินเลยครับ ครับบริเวณชั้นล่างของ The Castle เนี่ยเป็น ร้านกาแฟ
<laughs> ครับ
แล้วก็ร้านชา
อ่า
แล้วก็ผับสไตล์อังกฤษนะครับ
โอ้บรรยากาศนี่เลยนะ
นี่ก็มี ร้านกาแฟต้องมีเครื่องบดกาแฟ อันนี้อายุก็ไม่มากครับประมาณสัก100 กว่าปี
เอออาจารย์ไปได้จากไหน
ก็ตอนที่ผม
ที่ตอนได้เรียนอยู่
ที่อยู่อังกฤษ
โอ้อาจารย์
ก็เสร็จแล้วก็มีพวก prop เนี่ยมีอัศวินนะครับ
อืมอืม
เดี๋ยวผมจะพาพี่ขึ้นไปชมข้างบนนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยอาจารย์
แต่ที่สุดยอดจริงคือชั้น3
เหรอฮะ
มหัศจรรย์งานสร้างมากเลย
โอ้เดี๋ยวต้องไปครับเชิญครับอาจารย์
ครับ เชิญครับพี่ เชิญครับ ครับที่บริเวณชั้น2ครับพี่จะเป็นแกลเลอรี่นะครับ
โอ้อาจารย์
ก็จะมี ภาพ ที่เล่าเรื่องต่างๆนะครับคือผลงานที่เรา
ครับ
ทำกันมาประมาณ
อ่า
500 โครงการ ตลอดเวลา เกือบ40 ปีครับ
นี่อาจารย์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะอาจารย์ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ
ก็โตขึ้น
ดูจากตัวอาคารนะ
ครับผม
นะฮะ
นี่ก็เป็นภาพของชีวาแซง
อ่าใช่
จากภาพโดรนนะฮะตัวนี้
ครับ
นะหลังนี้ไงฮะที่เรา สร้างกัน2 วันเสร็จ
<laughs> เออ
นะครับ
เออ
ทุกอย่างเต็มด้วยเรื่องราวมันเล่าเรื่องนะครับ
ครับ อาจารย์เดี๋ยวผมจำไม่ได้ละหลังแรกคืออันไหนครับอ่าหลังแรกคือตรงนี้เลยใช่ไหม
หลังแรกคือตัวนี้
อ่าเออจะเออใช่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 
หลังที่หนึ่ง แล้วก็โตขึ้นโตขึ้นเหมือนต้นไม้ครับ
อืม ครับ
จากบริเวณชั้นนี้ก็เป็นแกลเลอรี่เดี๋ยวผมพาขึ้นชั้น3ซึ่งจะเป็นห้องที่ วิวสวยมากแล้วก็มีระเบียงใช่ครับเชิญครับ
ที่อาจารย์บอกไว้ใช่ไหม
ครับบริเวณนี้เป็นชั้น 3 ซึ่งชั้นที่ผมใช้มากที่สุดนะฮะในการประชุมต่างๆ กับพวกบรรดาสถาปนิกวิศวกรนะครับ
ครับ
โครงการหลายพันล้านก็เกิดที่นี่ครับ
อืม
นี่ก็จะเป็น prop ต่างๆ นี่ได้จากเวนิส
โอ้ ตอนนี้ก็อยู่อีกไม่นานนะอาจารย์
ชมน้ำละ เขาจะจมน้ำแล้วเหมือนกรุงเทพฮะกรุงเทพก็กำลังจะจมน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ทุกสำนักนะฮะนักวิทยาศาสตร์ scientist นะครับ geologist รวมทั้งผมด้วย กรุงเทพจมแน่ๆ เพราะกรุงเทพ sinking ทุกปี
อืมอืม
แม้แต่พระนะครับ
ครับ
หลวงพ่อศิลาบอกกรุงเทพจมน้ำ
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ต้องหลบวันนี้
แล้วก็แล้วจริงๆแล้วจะจมเนี่ยอีกไม่กี่ปีเองนะอาจารย์
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราประมาทมากเลย คือทะเลเนี่ยค่อยๆกลืนเข้ามาช้าแถวพระราม
ครับ
2ฮะ
ผมมีบ้านอยู่หลังหนึ่งแถวนั้นปรากฏว่าต้องคอยไปดูนะเขาลึกมาเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับ จากบริเวณนี้ก็จะมีวิวพันล้านนะครับ
เออวิวพลัง
แต่ที่ผมชอบสุดคือตรงนี้ครับเชิญครับ ครับจากบริเวณนี้ก็จะเป็น สะพานเชื่อมนะฮะ
อ่าครับ
นี่คือฮวงจุ้ยเลย
ครับ
นะฮะที่ลือว่าผมเป็นซินแสฮวงจุ้ยนะครับ เราทำอาคารสองหลัง
ครับ
แล้ว เราบังคับให้ลมไหลตรงนี้
อ่า
ฮวงจุ้ยคือลมกับน้ำ
ควงคือลมอ่าอ่าครับ
จุ้ยคือน้ำ พี่ดูครับ
โอ้โหอาจารย์
วิว
อันนี้หาไม่ได้แล้วนะอาจารย์วิวตรงนี้
โอ้โหพี่เอาเงินกี่ร้อยกี่พันล้านนะครับ
ครับ
แล้ว
อาจารย์คนเราถ้ามายืนตรงนี้เลยเนี่ยความสุขเกิดเลยนะผมบอกให้
อายุ แพทย์ทุกสำนักพูดตรงกันว่าอากาศนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด
ครับ
นะฮะ จากนี้ก็จะเห็น
โอ้ โอ้ดูตัวอาคารอาจารย์สวยอืม
ม หากาพย์คอนโดอยู่ที่นู่นนะฮะ
นี่อันนี้คือมหากาพย์ของอาจารย์เลยนะเดี๋ยวผมจะบอกให้
ไอ้กาบเล็กพี่
เออ
เดี๋ยวกาบใหญ่จะมี
เดี๋ยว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 ไม่เล็กหรอกเดี๋ยวไม่เล็กหรอกอาจารย์
<laughs> มีหลายกาบ อันนี้ก็ผมชอบนั่งตรงนี้ฮะแล้วยืนตรงนี้แล้วชมวิว
โอ้
พระอาทิตย์ตกดินสวยเลย
ผมไม่แปลกใจเลยนะที่อาจารย์จะคิดงานได้เรื่อยๆนะ
ครับ
อาจารย์เล่นเล่นแอบมาซุ่มมีบรรยากาศกินนี่เองนี่
พลัง cosmic force
ครับ
พลังธรรมชาติ จะมีพลังอะไรดีกว่านี้ครับ
อืม
ผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมอยู่ชั้น 9 ออฟฟิศผม300 ตารางเมตรนะครับ
ครับ
เปิดแอร์เย็นฉ่ำทั้งวัน
อ่า
สู้นี้ไม่ได้
โอ้นี่คนละเรื่องเลย
ครับเดี๋ยวจากนี้ปุ๊บเนี่ย
นะฮะ
ผมจะพาพี่ชิดเนี่ยไปชมการก่อสร้าง
ครับอืม
ที่เห็นลึกๆไหมฮะ
เออครับผม
เราลองไปดูของจริงกันดีกว่าว่าเขาทำยังไงนะครับนี่ก็จากตรงนี้ก็เหมือนป้อมเชิงเทินนะครับ
อืม อืมใช่อาจารย์
ที่เราสามารถที่จะเห็นความเป็นไปของโลกที่มันผ่านไปนะครับทุกวันเนี่ย
อ่า
คนงานก็ไม่สามารถที่จะมาหลอกผมได้ว่าเขาทำเสร็จไม่เสร็จ
อืมอาจารย์มองเห็นอยู่เนี่ย
วิศวกรก็หลอกผมไม่ได้
ครับ
สถาปนิกก็หลอกผมไม่ได้เพราะ
อ่า
นี่คือความจริงเชิงประจักษ์
ครับ
นะเรียก empirical risk ก็ที่อาจารย์ศิลปศรี อาจารย์ผม
ครับ
นะผู้ก่อตั้งมหาศิลปากรเนี่ยท่านบอกว่าศิลปะยืนยาว
อ่า อ่าชีวิต
ชีวิตสั้น
อ่า ครับ
เราก็ใช้ศิลปะการมีชีวิตอยู่เต็มรูปสุขภาพดีครับ
อ่า ครับ
มีทั้ง6อครบฮะอากาศยอดเยี่ยมพี่
อืมอืมยอดเยี่ยมจริง
อาร มณ์ยอดเยี่ยมไหม
ครับ
อาหาร
อ่า
อายุรเวช
อ่า
ออกกำลังกาย
ครับ
แล้วก็อยู่อาศัย แล้วถ้าครบ6อแล้วเราจะไม่มีชีวิตยืนยาวได้ไงครับ
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวไปดูข้างล่างดีกว่าครับว่า Seeing is believing เป็นไง
ครับ
จากสภาวะมลพิษฝุ่น PM 2.5 ในเมืองใหญ่ที่เข้าขั้นวิกฤต ที่มีผลต่อสุขภาพของท่านและคนที่คุณรัก นี่คือทางเลือกที่อาจจะเป็นทางรอดกับโครงการคอนโดเดอะชีวาแคสเซิลคอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ แหล่งโอโซนอันดับ 7 ของโลก เปิดให้จองแล้ววันนี้พร้อมเข้าอยู่ทันทีจากราคา 1,690,000 บาท เหลือเพียงราคาเริ่มต้นที่ 999,000 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามโทร 064-524-5709 เดอะชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดหรูแห่งใหม่ แหล่งธรรมชาติ โอโซนอันดับ 7 ของโลก ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา 1,680,000 บาท เหลือเพียง 1,280,000 บาทเท่านั้น สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหารสระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ 064-524-5709 081-421-8323 เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับ 7 ของโลก